สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกันอีกเนาะเมื่อนี้เนาะ ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งดอกไม้สวยๆค่ะ ปา
สวยค่ะสวยค่ะ
โท
คนขายไม่สวยค่ะ แต่ดอกไม้สวยค่ะ
คนขายก็สวยค่ะอันนี้เด้
ทางนี้ค่ะสวยทางนี้ค่ะ
อันนี้ก็ยิ่งอันนี้ตะกร้าไปซื้ออะไรคะอ๋อตะกร้าไอกระเป๋าเงิน
จ้ากระเป๋าเงิน
ปาทิโท ครับ
เพอร์เฟกค่ะ
มาเลาะ ชม ปา โท25 บาทท่านผู้ชมเอ้ย สวยๆครับราคากันเองเนาะยายเนาะ สวยๆครับดอกไม้สวยๆ ป้าเมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่ง มีเทียนพร้อมได้เด้อมีเทียนบ่ต้อง อันนี้แบบผ้าขักขนาดครับบ่ต้องย่านว่าไฟมันบ่ต้องย่านว่าไฟมันสิดับเนาะ มุมนี้ครับมุมนี้ พี่น้องที่เข้ามาทางมุม มามุมทิศตะวันตกเด้อ นั่งเห็ดมันบ่คักมันต้องยืนเห็ดได้ <laughs> ปาโท ครับ อันนี้เป็นกระเช้าของ ถวายครับท่านผู้ชมบ่ต้อง
3 อัน 100 ค่ะ
ฮันเดฮะดอกไม้บ่
ค่ะ
3 อัน 100ปาทิโท บ่ต้องไปเห็ดเนาะครับเนาะ เอ้ย มามุมนี้ ของเรามีแต่เทียนสวยๆครับ ขออนุญาตถ่ายในเด้อนี่เด้อ ปาโท ขักขนาดครับ แก้ววายท่านผู้ชมเอ้ยนี่เป็นแก้ววายอันนี้ก็เป็นแบบ เป็น
ไม่ไปครับ
ไส้รอดไอ้ไส้อันนั้นทั้งในเนาะ
ครับได้
ใส่คือเดียวกับถ่านว่าง่ายไป
ท่านครับท่าน
บ้า
แต่พวกนี้ใส่ท่านมาได้
อ๋ออันนี้ต้องจุดอันนี้ต้องจุดเนาะครับเนาะ ป้าขักขนาดครับ
ทำวันนี้ก็ยกตัวนี้
ป้าเป็นงามขนาดเลย จุดพึบลงไปปฏิบุมีคนเอาปั๊บเลย <laughs> มันงามต้องได้เฝ้าเอาจักหน่อยได้เนาะ <laughs> เขาอยากได้ก็ให้เขาเอาซะแม่นบ่ เดี๋ยวเฮาสิโค้งไปทางคุณครับเดี๋ยวเฮาสิโค้งไปทาง ป้า
ค่าดอกไม้200
ฮาดีหันปาอันนี้ดอกไม้ สำหรับเอาไปใส่ในหลุม สุสานมื้ออื่นเป็นงานครับท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นเว้า ป้าอีตาปานคนอ้วนมื้อนี้ คือสิมีแต่ดอกไม้สวยๆแท้เนาะ ไปมุมนี้ก็สิเป็นมุม อาหารครับท่านผู้ชมเนาะ ปิ้ง เบาะฮะเดค่ะ
เดี๋ยวเข้ากล้องแล้ว
คุณยายเพิ่น
ทุกวัน
อันกระเจ้าขายดอกไม้ปะคือบ่ขายดอกไม้สาเทศกาลดอกไม้
ขายผักเลยเนาะ
โอ้หลังจากที่ซื้อดอกไม้แล้วก็มาซื้อผัก
จ้า
แม่นความคันแค่นขายดอกไม้เบิดผัดบ่มีคนขายผักผัด
จ้าเฮาก็ขายอาหารการกินแหละเนาะ
ให้มันมีคู่อย่างเนาะ
จ้า
ได้การได้การครับ จ้าจ้าเพิ่นติดตาม FC เนาะครับเนาะขอบคุณมาก อ๋อซื้อปูซื้อป่ามากับมาทางนี้เด้อท่านผู้ชมเนอะ ตลาดบ้านเฮา ขายอาหารการกินครับฮะดีฮะคุณยายเพิ่น อาหารการกินปลาพี่แหล่พี่แหล่ครับปลาสด
ช่องใช้ข่าวสด
ครับ ไอ้วิถีไทยบ้านท่าแฮ่ ครับ เอาหลังจากที่ซื้อ ผัก คุณน่ะสดๆครับท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชมที่ ปากหม้อเราครับขายดีขนาดครับ นักเรียนสำหรับพี่น้องที่มา ตลาดทะเลก็มีปากหม้อมีแม่นอย่างก่อนดิโจ๊ก
มีโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นค่ะ
โอ้
ไลฟ์สดค่ะ
ถ้ามาบ้านทะเลนี่
ได้นะคะ
ครับได้การได้การ อาหารข้าวเกรียบปากหม้อเวียดนามสะอาด
มาเลยค่ะ
สะอาด
ค่ะ
ราคาถูกเนาะ
ค่ะราคาถูกค่ะราคากันเองค่ะ
ป้า ครับแม่นความเดี๋ยวเบิ่งโน้นนี่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมที่มาทาแรกก็อย่าลืมมามุมนี้เนาะมุมทิศตะวันตก มาทางนี้ดอกไม้ อันนี้เป็นอาหารการกิน มันยังอันนี้ ดอกไม้แบบใดอันนี้ ปลา
30 บาท
ทกคือเดินแท้อันนี้ เดินคือมัน
ไปเต็มเต็ม
มีฮอทดอกยงดอกยาได้เด้อ
ห่างกะโลกห่างกะโลก
ปลาทิโทขักขนาดครับนี่
เขียนคิ้วหรือยังเขียนคิ้ว
อันนี้ไข่ เอาอันนี้ไปว่างก็ได้แล้ววะเอาไปว่างก็ได้แล้ววะในหลุมฮะ
ได้ค่ะ
โอ้ขับแล้วแต่เนาะ ได้หมดได้หมดอยู่ที่ว่าเฮาสิเอา ว่าเฮาสิเอาอย่างไปว่างเนาะครับเนาะ
เทพละดิ
ครับ
เออเราหนีไปกรุงเทพปะเพื่อนเลยดิ
ไปเลาะดูตลาดให้หน่อยนะก็ว่าได้ <laughs> โอ้ครับสวยๆ
สวยจ้ะ
50 บาท
จ้า 50
ครับ <laughs> อันนี้ปลาตงโกก็เบิดแหละครับปลาตงโกนี่ ปลาตงโกนี่ถ้ามาสายๆบ่ได้กินเจ้านี่นะต้องมาแต่เช้าครับต้องมาแต่เช้า <laughs> รางวัลที่หนึ่งครับ มื้อนี้วันที่เท่าใด10วันที่6ป้าออกมาแหละ รางวัลที่หนึ่งตัวใดก็เลือกเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยังหลายยังหลายครับรางวัลที่หนึ่งยังหลายอยู่ อันนี้ก็ร้าน ท่านเดค่ะ
วางกันดาวได้ไหน
เบิดแหละอันไม่ยังเกาะข้าวโซย
ยังเหลือนี่ดิ
โอ
ลองมึงเราเทสมึงเราโอเค้
ครับ ขนมอย่างอื่นยัง สำหรับพี่น้องที่อยากซื้อไอ้พวกของ พักก็ต้องย่างเข้าเส้นนี้ครับเป็นพวกพักเนาะ ผักเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่ง ต้นไม้ครับดอกไม้สวยๆงามๆสำหรับเอาไปใส่หลุม มาเดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้ก่อนครับท่านผู้ชม ฮันเดคุณยายเพิ่นซื้อ โธ่ เอาท่านผู้ชม มาซื้อตะลงตลาดแล้วก็มาเลาะเบิ่งก็มาดีนี
นี่ร้านหยังร้านหยัง
่ ปากหม้อบ้านท่าแร่ ท่านผู้ชมเอ้ยแค่นว่ามาท่าแฮ่บ่ได้กินปากหม้อนี่แสดงว่ามาบ่ฮอดเด้อ มาบ่ถึงไหน ต้นกำเนิดของชาวท่าแฮ่นี่มาจากสกลนครนี่20ครอบครัว10ครอบครัวเนี่ยเป็นคนพื้นเมืองอีก10ครอบครัวเนี่ยเป็นชาวเวียดนามพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วชาวท่าแฮ่ของเฮานี่เป็นลูกครึ่งได้ เป็นลูกครึ่งครับ แต่ปานคนอ้วนนี่ก็ลูกครึ่งคือกันเป็นหยังคือบ่หล่อ <laughs> ปกติคนลูกครึ่งนี่มันสิหล่อได้ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งต้นไม้ยาย มาเบิ่งดอกไม้ค่ะ สวยๆสวยๆ ปาโทษสำหรับพี่น้องที่สิเอาไปใส่ หลุมบรรพบุรุษเนาะก็มาเลือกมาซื้อมาหาครับ รางวัลที่หนึ่งก็มีแถวแถวนี้แหละเด้อรางวัลที่หนึ่งนะท่านผู้ชม มักขนาดได้
โอ้ยวันนี้มีบัวไหลมาหรอ
โทษครับ ตลาดบ้านเฮาเนาะดอกไม้หลายขนาดมานี่ เป็นวันแห่งดอกไม้ได้ท่านผู้ชมเอ้ย มาทักทายเทศกิจเพิ่นครับ ไปเดี๋ยวเฮาสิเลาะไปทางด้านนี้ทางทิศตะวัน ออกนี่ สิเป็นส่วนมากสิเป็นโซนดอกไม้ครับท่านผู้ชม ดีเด้นี่พี่น้อยเรามาขายดอกไม้นี่ป้า
ฮัลโหลที่รัก
ทอดเด้ฮะป้า
ที่รัก
โธ่ฮัลโหลที่รักว่าซั่น
กูไปหาประยุทธ์มา
ปัดโธ่
ที่ไปหาผัวมา
ป้าเว้าการเมืองอีกไปที่พี่สักก่อน พี่ไปหาประยุทธ์มาว่าซั่น อันนี้เทียนเนาะครับเนาะป้าเดี๋ยวขอชมหน่อยเด้อ
สวัสดีค่ะคุณพี่
คือพี่ลึกสวัสดีค่ะ มื้ออื่นก็เป็นเทศกาลติดเทียนครับบ้านท่าแฮ่ของเฮาเพราะฉะนั้นก็เลยว่าพาท่านผู้ชมนี่มาเลาะเบิ่งเนาะ ว่าก็สิเป็นวันพิเศษอีก วันหนึงครับที่เฮ็ด ชาวท่าแฮ่ของเฮาก็สิซื้อ ดอกไม้ไปประดับหลุม เอาไปใส่หลุมศพบรรพบุรุษของเฮาสิเป็นพวงก็มีครับเป็นพวงมาลัย เป็นช่อ
แล้วที่เอาแบบมีแดง
เป็นจัดเป็นอันนั้นครับป้า25 บาท ราคากันเองท่านผู้ชมเอ้ยบ่ต้องไปอันนั้นเนาะยายเนาะอันเป็นพวงนี่เด้ซะนี่ยายนี่ ขออนุญาตจับนี่เป็นพวงนี่แบบไหนนี่ ยังบ่ได้ติดราคาอ๋อมาอันนั้นให้เพิ่นครับมาเลือกมาซื้อมาหากล้วยไม้สวยๆ ท่านผู้ชมใหญ่120เล็ก60เอา ติดเฝ้ามาซื้อปาดโถเอานี่เป็นพวงมาลัยบ่ฮะ พวงเท่าไหร่หัน อ๋อครับ พวงละ30สำหรับพี่น้องที่แบบ อยากสะดวกเนาะบ่ต้อง เฮ็ดครับ ซื้อเป็นชุดเลย อันนี้ค่ะ จัดใส่ตะกร้ากำลัง
ได้จ้า
ครับ
ไหนคะ
สด อันนี้เป็น
อันนี้ชุดละ100เลยค่ะ รวมได้กุหลาบ
ครับ ช่อเป็นช่อเนาะครับเนาะ
สีแดงก็100เหรอคะ
บางคนก็เอาไปไอ้นั่นเอา
ช่อใหญ่
โอ้ใหญ่150ท่านผู้ชม อันนี้กุหลาบ
จ้า
เทียน ดอกอย่างเงี้ยดอกบัวเนาะ เทียนดอกบัว ป้า อันละเท่าไหร่หัน อันละ35 บาทปาทิโทท่านผู้ชมอันนี้ก็อันนี้เด้ เป็นถุงโอ้หมายถึงว่าเขาไปตั้งซะเลย ป้าครับท่านผู้ชมอันท่านประธานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ไม่ยังได้ดอกโอ้นึกว่าดอกไม้
ดอกไม้ไปอันสั่งคุณพ่อเวียดนามอันอยู่วัดโคกสะอาดเพิ่นเห็ดขายโดยได้ซื้อซอยเพิ่นอยู่ตะโพ
<laughs> อะดอกไม้หา
ค่ะ
เอาประเทศดอกไม้ขาย
มาหารายได้คุณพ่อแต่อีดู
ป้า คุณพ่อไอ เวียดนามก็คือว่าอารามชีมือชีรับเฮาน่ะ
ค่ะอยู่โคกสะอาดนะ
เออหุ่นจักอยู่ ส่วนใหญ่สิเป็นไอ กัปปูชิน
ค่ะค่ะ
เป็นกัปปูชินเอา
ถ้าเราเห็ดดอกไม้ขายเราอุดหนุน
ไปเพิ่นเอาไปขายโดยใส่เขาได้จังจักว่าเพิ่นขาย
อันพี่สาวอันไปซื้อดอกไม้พาเราไปซื้อเห็ดอันซอย
เพิ่นลดให้ซอยสนับสนุน
สนับสนุน
อ๋อ
พี่อ้อนเราไปเจ้าผู้นั้นผู้นี้ซอยเรา
ก็ยังเว้าว่าอันนักบวชอันผู้ชายก็เฮ็ดดอกไม้เป็นเนาะว่าซั่น
โอ้เป็นตาอีดูหารายได้
ก็เจ้า เอาเข้าอาราม
ท่านปันดี ค่ะค่ะ
เห็นใจเพิ่นอยู่ครับ สำหรับ ป้ามาเบิ่งดอกไม้ต่อครับท่านผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเอ้ยอย่าเพ้า ตื่นตาตื่นใจได้อันนี้เล็บคุด
แม่นบ่
เล็บคุดครับเล็บคุดใหญ่ เอาไปเฮ็ดประดับนั่นประดับนี่ก็สวยงามแม่นความ
ขอบ่ได้ซื้อ
เอาบอก เอาไปปลูกก็ได้นะหัน
ขอ
ตัด เอาไปตัดแซมใส่อัน นั้นครับ นี่เด้คุณยายเพิ่นเอามานี่ซ้อเท่าใดเห็ดเป็นขายฮะ
10 บาท
ปาทิโทบ่ยายบ่ คืองามแท้
เอาไปไหว้
ปา โท คักขนาดครับ เห็ดตั้งติเอาใส่ถุงมาบ่หนูจัก10 มัดหนู
จ้า ได้เลยได้เลย
ครับ แม่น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 ครับแม่นแม่น ขอ10 มัดยาย10 มัด ลูกคิดถึงได้10 มัด10 มัด
เออ
เอาใส่ถุง
3
เอาแถมพร้อมแถมพร้อมแถมพร้อม ครับ
7
7 8เอาใส่ถุงไหมเอาใส่ถุงไหมมันสิซ้ำมันสิซ้ำ เอาใส่ถุงละ5 มัดซะยาย มันสิซ้ำมันสิซ้ำ งามละบาดนี้งามละ ครับ เอาใส่ถุงละ5แม่นความตื้มเข้าไปแถมเข้าไป ปลูกเอาบ่ยายบ่
จ้า
ปลาโทอันนี้เด็กก็เอาให้แน่นี่อันสีแดงๆเดิงๆนี่ก็นี่
เอาเนาะ
แบบนี้ก็เอา
จ้า
เอาแซมๆใส่แซมๆใส่
ได้เลย
ราคาคือกันละว่า
จ้า
เอาใส่นับใส่
ได้เลย
เอานั่นแหละเบอร์นั่นละเบอร์นั่นละเบอร์สีแดงๆใส่พร้อม
เบิดเลย
มีญาติหลายคน
ญาติหลายคน
ญาติหลายคน เอานี่ยายนี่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 ปลาทิโทครับ เอาตัวไม้ออกมาใส่บาทนี่ ปลา ท่านผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลย ครับผม ปลา พี่จูนบอดี ปลา โท สำหรับพี่น้องที่มาตลาดทะเลก็ต้องมีพวก แม่ยังเกาะเมี่ยงเนาะเมี่ยงปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทอด มีกระดอกไม้สวยๆท่านผู้ชมเอ้ยนี่เอา ซูมๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ป๊า มีค่ายอีกไหน สิพิษไผ่มันวะ ท่านผู้ชมเอ้ย เอา ญาติ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังบ่ได้พอบ่ซื้อมื้อเช้านี่ซื้อไปแหละ
ไม่พอ
ปา
ญาติเยอะ
โท เอาจนเต็มหลุมพุ่นแล้วเนาะดอกไม้นี่เนาะ คือเห็นหอบเมื่อจึงกึ้งเต็มแล้วมันยังมาเอาอีก สวยครับมีแต่ต้นไม้สวยๆท่านผู้ชมเอ้ยนี่เป็นช่อก็มีครับ อันนี้เป็นพวงเลยเนาะเป็นพวง ปลาพวงเท่าไหร่หันยายฮะ
พวงละ50อันนี้พวงละ100
โอ้ ตัวใหญ่ร้อยเอาใส่หลุมใหญ่เนาะ ปลายายเรา ดาวเรืองครับดาวเรืองท่านผู้ชมเอ้ย ปลาแดดอยากออกแล้วครับ มาทางมุมนี้ก็สวยครับมามุมนี้ก็ดี
ช่อละ50 บาทจ้า
ไปเพิ่นก็บ่แข่งจักเม็ดได้ดิอ่อนผิว
<laughs> ไปก็อ่อนๆ เอา คือดอกไม้นี่ก็สีขายไปตลอดครับจนฮอด มื้ออื่นเศร้าพุ่นละดอกไม้นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ
ซื้อตัวนี้ก็
เทียนพร้อมค่ะ
ครับ มีเทียนพร้อมได้ท่านผู้ชมเอ้ย
เอามา
ปา ทิโทครับท่านผู้ชม
นี่ก็ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมว่าโยเอาระวัง
เบิ่งดูยืนได้นี่
ระวังตกหลุมนะท่านผู้ชมว่า
ทา ยจบเจือได้เบิ่งยืนได้นี่ทายจบเจือเด้อ
ขาจะลุบลงไปแล้วพอแห้งแล้วเนาะเรียกเทศกิจแถวนี้แหละมาดึงขึ้น
<laughs>
ครับ
เดี๋ยวจะน่ากันย้ายไปอารามแล้ว
ปามีแต่ครับ อันนี้ FC เพื่อนผู้ครับท่านผู้ชมอยู่พุ่นแหละ อันนี้ฮะเอามาขายบุหรือซื้อมาอันนี้
ซื้อเงาไปลบคืนกับมา
บ่ <laughs> ยังบ่พออีกอยู่ ป่าโทเบิดแหละกุ้งฮะ
จ้าเบิดแล้ว
โอ้ยมาบ่ทันเนาะ ครับ
ตึกแล้ว
เอาไปตึกป่าได้ท่านผู้ชมไว้ที่ว่ากุ้งของยายเพิ่นนี่ เอาไปตึกป่าครับท่านผู้ชม เอาพี่ลินาเก็บ
พี่ลินาก็มาขายดอกไม้
อ๋อฮันเดหันฮันเดหัน
50 บาทใครต้องการเชิญนะคะมันแดด
มันแดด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 หาลมหาลมหาลมพักก่อน
จะไปหาลมค่ะ
มันแดดมันแดดครับปาโทพี่ลินนา อ้าวมาเลาะเบิ่งทางนี้ครับท่านผู้ชมเอ้ย ปา ทิโทปลาเข่งท่านผู้ชม พิลึกพิลึก ต้องเอาเมื่อทาเกลือเผาเนาะ ทาเกลือเผาได้การปลา
ยังกระทะเกลือเผา
ครับปลาเค็งไง
เข่งใหญ่โอ้ได้การได้การ
กระปูเด้อจ้าขายอยู่เด้อ
จ้า กระปูกระปู ปลา พันหยังอ่ะนะคือดิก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 อยู่แท้อ่ะนะ ฮะ อ๋อ ของเพิ่นฮะบอก โหคือหนาวได้หันจากหนาวได้หัน บอก คือสั้นดิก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 อยู่แท้นะหรือว่ายานบอกเรื่องใด บอกมันนักสั้นแบบนั้นเนาะ พันสั้นพันหนาวพันหนาวพันหนาว มาเบิ่งมุมนี้ครับท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่ดอกไม้สวยๆครับท่านผู้ชม
สวยมากเลย
ครับมัน คือว่าใช้เวลาเลาะซื้อดอกไม้นี่มันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง ท่านผู้ชม นี่มาเบิ่งมุมนี้ครับ มุมนั่นก็คือ สวยๆครับท่านผู้ชม ว้าวตับป่านคนอ้วนเราพามา เบิ่งดอกมงดอกไม้ <laughs> อ้าวแซ่บอยู่บ่ อร่อยครับว่าซั่น โยยายนี่เราคือนั่งลงเห็ดขักแท้อันนี้โอ้ <laughs> ลีเห็ด เบิ่งผัดคอยมา ไกลๆผัดมีแต่ดอกไม้ มาทางนี้ครับเดี๋ยวเราสิเดินเลาะ มาเบิ่งหลายๆมุมหลายๆมุม อันนี้ของเราก็ดีครับ สวยๆครับ สวยๆสวยๆสวยๆ
ข้างเสียง
โต๊ะนี่ก็คือ ฟังเพลงไปพร้อมครับ ครับ เบิดเลยได้มุมนี้ยายไร ยังบ่ได้เมื่อบ่ โอ้ขายจนนั้นพูดแล้วเนาะเบิดมือพูดแล้วเนาะ ฮันเดค่ะครับได้การ ซื้อแล้วกับข้าวซื้อแล้วยาย ครับ กับข้าวซื้อแล้วอันนี้เป็นหมูปิ้ง คุณน่ะยายหน่วยโทรศัพท์อยู่แงบๆอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับบ่ได้ไปโรงเรียนเหรอครับวันนี้นะ
จ้า เขาเลิกไว11 โมง
อ๋อปล่อยมาเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ เฮาก็สิเลาะออกไปทางพุ่นครับ ได้ดอกไม้แหละท่านผู้ชมเอ้ย เจ้านี่ก็ ผลไม้ครับขาประจำนะเจ้านี่ครับ ถุงละ20 บาท เขาซื้อน้ำเพิ่น3ถุงเพิ่นก็ลดให้ สวัสดีค่ะ ฮัดดีค่ะฮัดดีค่ะ FC เพิ่นFC ปานคนอ้วนยายกรี้ครับนี่ร้านเพิ่นก็ขายของอยู่นี่
ดอกไม้เคียง
หาเลาะซื้อดอกไม้ สำหรับ อดีนี่เจ้าของ ขนม เอาสำหรับท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะก็ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ ให้รวยรวยให้รวยรวย
รวยทุกวันทุกคืนไหน
ทำบุญทำบุญให้ผู้สูงอายุให้ไอ้ผู้ไอ้ บรรพบุรุษเนาะคนตายนี่มันบางคนกระดวงไหน
วันนี้สบาย
นั่นแหละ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 มื้ออื่นมื้ออื่นครับ
นี่ก็ได้ก็มาถ่า
ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ให้มีแต่ความอุดม
นี่นี่นี่มาปิดไล่ตรงโต๊ะยายนี่ครับนี่นี่ ดอกไม้สวยๆครับขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้าเด้อท่านผู้ชมเด้อเอา ขอบคุณมากสวัสดีครับท่านผู้ชม
ช่างนะ
<laughs> ท่านผู้สั่งเราอะยาย <laughs> มาถ่ายดอกไม้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งยาย